โครงสร้างราคาน้ำมันต่อ1ลิตรเนี่ย มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ค่าน้ำมันดิบแล้วมันต้องมีค่ากลั่นมันต้องมีภาษีมันต้องมีการอุดหนุนเข้ากองทุนนั้นนี้โน้นใช่ไหมทำไม VAT มันซับซ้อนเหลือเกินทำไมมันต้องมี VAT 2รอบครับพี่
อย่างนี้คุณหนุ่ยในหลักการกฎหมายภาษีเนี่ยเราซื้อสินค้าชั้นไหนเนี่ยเราจะต้องจ่ายแวต ถูกต้องไหมครับ
อา
หลักการจะซื้อกันกี่ทอดนี่สินค้าตัวเดียวกันนี่นะฮะไหลไปกี่ทอดเนี่ยในหลักการของกฎหมายแบบสมบูรณ์เลยเนี่ยนะฮะก็คือต้องจ่ายภาษีแวตนะฮะแต่ประเด็นคืออย่างนี้ที่มีการถกเถียงและมีการพูดคุยกันมาโดยตลอดเนี่ยกับนักกฎหมายทางด้านภาษีเนี่ยราคาโรงกลั่นเห็นไหมฮะแวตมันควรจะไปอยู่ต่อท้ายที่ราคาโรงกลั่นครับไม่ใช่มาอยู่ต่อท้ายภาษีสรรพสามิต ต่อท้ายภาษีเทศบาลต่อทองกองทุนน้ำมันกองทุนอนุรักษ์ไอ้พวกนี้ไม่ใช่สินค้าแวตมันควรอยู่ต้นทางที่ต่อท้ายราคาโรงกลั่นนะฮะแล้วจึงต่อมาด้วยภาษีสรรพสามิตอะไรก็ว่ามาแต่เมื่อคุณคิดแวตกลับมาเนี่ยราคาของแวตต่างกันทันทีฮะเล่นไปถึง3บาทสำหรับเบนซิน95อย่างนี้เป็นต้น อันนี้จะเห็นว่าเป็นประเด็นปัญหาที่เป็นเรื่องใหญ่มากแต่กลับไม่มีนักวิชาการทางด้านภาษีอะไรต่างๆเลยนะมาพูดถึงอันนี้คือประเด็นที่อยากจะชี้ให้เห็นว่าอันนี้แหละฮะคือความไม่เป็นธรรมเป็นปัจจัยภายในสีฟ้าๆเนี่ยคือการคำนึงถึงความมั่นคงทางรายได้ของรัฐบาล
อืม
กลายเป็นว่าภาษีน้ำมันเนี่ยกลายเป็นประชาชนเป็นคนจ่ายเลี้ยงรัฐบาลฮะตอนนี้ไม่ใช่รัฐบาลเลี้ยงประชาชนนะผลของมันก็คือว่าตั้งแต่ปี57เป็นต้นมาเรื่อยมาจนถึงปี64นี่นะฮะ
อืม
รัฐบาลประยุทธ์นี่ขึ้นนำชิงแชมป์ผู้นำที่สามารถเก็บภาษีน้ำมันได้สูงเป็นอันดับหนึ่งนับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย 2475 เลยนะฮะ
นี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
สูงถึง พูดจริงๆสูงถึงปีละ 200,000 ล้านบาท
เมื่อก่อนเนี่ยตารางเป็นแบบนี้ไหมครับหรือตารางเพิ่งมาเป็นแบบนี้
คือ ตารางเป็นแบบนี้มาตลอดครับแต่ว่าอะไรเกิดเพราะอะไรป่ะฮะที่ทำให้รัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยฮะท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยสูงโด่งมากในภาษีน้ำมันข้อเท็จจริงก็คือว่าการใช้กลุ่มน้ำมันของเราเนี่ย การใช้กลุ่มเบนซินของเราเนี่ยอยู่ที่30 ล้านลิตรฮะอันนี้คือข้อมูลเมื่อมกราคมปี 2565 จากกรมธุรกิจพลังงานก้อนดีเซลเนี่ยเราใช้65ล้านลิตรครับ
อืม อืม
ดังนั้นเมื่อเอา6บาทเข้าไปคูณ65ล้านลิตรเนี่ย มันเลยสูงโดดมากในขณะที่รัฐบาลอื่นๆอาจจะเก็บเบนซินเนี่ยใกล้เคียงกันฮะเรทแบบนี้ฮะ6บาท7บาทแต่มันใช้อยู่เพียงแค่30ล้านลิตรคือดีเซลเนี่ยเป็นน้ำมันสำคัญของภาคขนส่งของประเทศไทยดังนั้นรัฐบาลเนี่ยจึงพยายามคุมราคาดีเซลไม่ให้เกิน30บาทมาทุกๆรัฐบาลแต่คุณหนุ่ยดูนะครับราคาหน้าโรงกลั่นของดีเซลณปัจจุบันแถบสีส้มช่องแรก
อา อา
ของกลุ่มดีเซล
อืม
ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยฟาดไปถึง35บาท
เออ ก็แปลว่ากองทุนน้ำมันที่คนเติมเบนซินกับแก๊สโซฮอล์เนี่ยไปจ่ายชดเชยให้คนเติมดีเซลถูกไหมครับ
ใช่ครับ สภาพการดูแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นครับ เพราะว่ากองทุนน้ำมันในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสภาพติดลบ 20,000 กว่าล้านบาท ก็เลยใช้วิธีหมุนเวียนเปลี่ยนผ่องถ่ายมากันและกันระหว่างเบนซินกับดีเซล ไปล้วงเงินกองทุนน้ำมันมาจ่ายลดทอนตัดราคาที่หน้าโรงกลั่น 14 บาทต่อลิตรครับ
คุณจะได้ถูกกว่าเดิม14บาทแต่เงินนั้นมันก็มาจากคนเติมเบนซินไง
อืม
ใช่ไหม
อันนี้คือไส้ในที่มันสอดอยู่
อืม
แต่เวลาวิธีที่รัฐบาลสื่อสารเนี่ยเขาจะพูดแค่เฉพาะปลายทางครับคุณหนุ่ยฮะนี่คือปัจจัยภายใน